หมาหมา
โอ้ หมาหมา โอ้ โอ้
หมา
เอา เพชรเป็นอะไร ไปดูเพชร มา ไปดูเพชรหน่อย ไปดูเพชรหน่อย ดูเพชรหน่อย <laughs> โอ้ย สวัสดีค่ะพี่น้อง 51 ท่าน
เป็นอะไร
ไหนล่ะลูก
เป็นอะไร
พี่พลอยเหรอ พี่พลอยเป็นคนค่ะ พี่พลอยหัวเราะ ขอบคุณค่ะ
โทรศัพท์มันแบตหมด
ดูสิ ไปดูสิ
เน็ตหมดเหรอ
เบิ่งความน่ารักของหลานข่อยนะพี่น้อง อันเน้อ ข่อยไปอ่านคอมเมนต์คอมหนึ่ง บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง ข่อยอยากมาไลฟ์ให้ฟัง ข่อยไปอ่านอันเข้ามาในส่วนตัวข่อยพุ้นละ เมสเสจ ว่าบ่ติดตามข่อยแล้วเด้อ พะนะ เลิกติดตามข่อย ว่าข่อยไปขอหลานมาแล้วเลี้ยงบ่ดีพะนะ พี่น้อง เบิ่งข่อยเลี้ยงบ่ดีแน่ อย่าเฮ็ดกันลูก อย่าเฮ็ดกัน <laughs> เบิ่งซอยข่อยแน่ เออ <laughs> เบิ่งซอยข่อยแน่ อันข่อยเลี้ยงบ่ดีแม่พี่น้อง เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ แต่นายว่า คนก็ได้ ก็เลิกติดตามข่อยก็เลิกซั่นตั๊ว ข่อยว่าจั่งซี้ว่าซั่น หลานมันล้มหัวแตก มันบ่ได้แตก แค่มันหัวซ้ำหน่อยๆ มันก็ภาษาเด็กน้อยดอก อุบัติเหตุมีทุกคนนั่นล่ะ พี่พลอย พี่พลอย เอามานี่หน่อย พี่พลอยจ๋า
ฮัลโหลค่ะแม่
โอ้ น่ะ ฮัลโหลค่ะแม่ <laughs> ไหน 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 มาดูหัวเมื่อวานนี้สิ ให้ดูสิ ไหน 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 เดี๋ยว แป๊บนึงเด้อค่ะพี่น้อง ไหน ไหน เหื่อยเบิ่งแน่ เหื่อหน้าผากให้เบิ่งแน่ นั่น มีบ่พี่น้อง
ไม่มีเลย
นั่น เห็นไหม ไม่มีเลย มึงเจ้าจะมาว่าข่อยเลี้ยงหลานบ่ดีเด้อ โอ้ย ข่อยเอาน้ำเย็นประคบให้เจ้าว่าเซา
เอามือมานี่ เอา
ไหนลูก <laughs> ข่อยก็บ่อยากว่า
เจ็บไหม
เจ็บค่ะ ว้าย <laughs> พี่พลอยไข้เซาหัวนี่เอง
มือมานี่
อันนี้ก็ โอ้โห เจ็บจังเลยค่ะ
อร่อยคือ
เอาขวดนมไปเก็บสิลูก ไปแล้วมันจะกัด เอาไปตั้งไว้ค่ะ น้องเพชร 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 น้องเพชรจ๋า ตั้งไว้ก่อนค่อยกิน ไม่เอาค่ะ ทั้งเล่นทั้งกินไม่ได้ มันต้องมีวิธีกินของเขาอยู่ โน โน จะเล่นก็เล่น จะกินก็กินค่ะ เนี่ย ไซเลอร์ ไซเลอร์ เล่นสไลเดอร์ ระวังนะ ระวังนะ ไม่วางหรอกได้ไง <laughs> มีแต่หัวน้องพลอย อัน ไอ้ขี้ จั่งซี้หัวขวัญเฮา ระวังนะ ว้าย <laughs> เดี๋ยวนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้าใจ เฮาเลี้ยงอิหยังเฮาก็ฮักอันนั้นน่ะเนาะ เฮาฮักกะด้อเบิ่งนี่ <laughs> อันมื้อวานนี่ก็ว่า อันอีแม่โทรมา แม่แอนโทรมา อันฮื้อหน้าผากให้แม่เบิ่งแหน่ล่ะ วันนั้นก็มาฮื้อหน้าผากให้แม่เบิ่ง ก็บ่ได้เจ็บ แต่ว่าผู้ใดมา พ่อมาเพิ่นก็ซอ เพิ่นสิเล่นนั่น คล้ายๆ เขาเล่นสไลเดอร์แหม อิหยังก็ เพิ่นสิกระโดด เพิ่นลืมคาว <laughs> ระวังนะลูกจ๋า อย่ากระโดดใส่กันนะคะ พี่นิรินทร์ว่าจะมาเนี่ยยังไม่มาเลย อยู่ไหนเนี่ย จะดึกแล้วนะ ไหม หนึ่ง สอง ว้าว <laughs> โอ้ ระวังนะคะ ขอบคุณค่ะ คอมเมนต์มาส่วนตัวของยายแตนค่ะ ไม่ได้คอมเมนต์ตรงนี้นะคะ เข้าไปในเมสเสจยายแตนเลย ว่าเลิกติดตามแล้วแหละ เอามา เอาน้องมา เอาน้องออกมา เออ <laughs> น้องคนนั้น เพชร เพชรฉี่พี่พลอย แม่นค่ะ โอ้ย มีเจ็บ มีไข้จักเทื่อจั่งสิใหญ่ หมู่เจ้าว่า ไข้จักเทื่อจั่งสิยืด ไข้จักเทื่อจั่งสินิสัยใหม่ หมู่เจ้าว่า เทิงเจ็บ เทิงไข้ เทิงซุแนวตั๊ว ซั่วสิใหญ่ เฮาก็เคยเลี้ยงลูกอยู่แหม อะไรลูก อะไร ตาคะ ไหน ยายดู ยายดู ยายดูก่อน ยายดูก่อน